สวัสดีค่ะ ดิฉันนินตาวดีเทพสุริยวงศ์นะคะ คุณครูเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีค่ะ วันนี้โรงเรียนเรานะคะจะตัดต้นไม้นะคะ ให้สวยงาม ตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงามนะคะ ได้ เราก็ทำหนังสือนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลโนนสูงค่ะ นะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลโนนสูงมาทำการตัดแต่งต้นไม้ให้นะคะ
ตัด ต้นไม้
ให้สวยงาม
เดี๋ยวก็ฟ้าฝน
ตอนนี้หน้าฝนนะคะ เดี๋ยวฝน
จะล้ม
รับหน้าฝนไงคะ
อืม
ตัดแต่งเสร็จนะคะ เดี๋ยวฝนตกก็ จะแตกพุ่มสวยงามนะคะ
ถ้าเกิดอันตรายเลยเนาะถ้าสูงๆกิ่งจะพังเนาะ
อ๋ออันนี้ถ้าขึ้นไปตัดเองอันตรายค่ะ
จะล้มทับ
แต่ถ้าตอนนี้
อืม
เป็นรถยกนะคะ รถขึ้น
กระเช้า
ตัดได้
อ๋อตอนนี้มากี่คันครับอ๋อ
ของกองช่างเทศบาลตำบลโนนสูงนะคะ
อันนี้มา
ได้รับความอนุเคราะห์ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ กองช่างเทศบาลตำบลโนนสูงนะคะ มาตัดแต่งให้ ขอขอบคุณท่านนายกนะคะเทศบาลตำบล
ท่านปลัด เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
นะคะ และเจ้าหน้าที่ที่มาตัดให้เราวันนี้นะคะขอกราบขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนั้นมันมีต้นอะไรมั้งต้นตีนเป็ด มะฮอกกานีนะครับ แล้วก็ ครับนักการพะโล้งเจ้าหน้าที่มาช่วยขอบคุณหลายๆนะครับ เป็นกองช่างเทศบาลโนนสูง ก็คงจะต้องตัด อันนี้คือกิ่งมันระเกะระกะนะครับมัน ไม่โกงแล้วก็มันข้างนอกมันจะเป็นเสาไฟเป็นสายไฟนะ โอกาสลมฝนมาจะถูกสายไฟ มีสูงครับ ก็แต่ถ้าใช้เป็นลมลื่นข้างน้อยนั่งครับแต่ตัดต่ำๆสักหน่อยเปิดเทอมมาจะได้ลาดพอดี อันนี้ก็มันถูกสายไฟนะครับ มันก็จะเกิดอันตรายนะภายในเสาไฟ ภายในโรงเรียนนะครับ ขอบคุณนะครับ